คนพิการเท่านั้นนะคะแต่มีผู้สูงอายุด้วยก็เลยจะ สอนท่าออกกำลังกายสั้นๆอีกนิดเดียว5ท่าขอ5ท่าลุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าคนที่สอนไม่ใช่เราสองคนนะคะจะมีนักวิชาการขึ้นมาสอนเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณเข็มชาตินะคะขึ้นบนเวทีได้เลยนะคะขอเรียนเชิญเลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอเคคุณเข็มคะ
อันนี้ เข็มต้อง
วันนี้มีอะไรจะมาบอกพวกเรานะคะ
เดี๋ยววันนี้มี5ท่าออกกำลังกายง่ายๆมาฝากครับจะช่วยลดความเสี่ยงในการหกล้มในผู้สูงอายุครับ
เราต้องเล่นกับเขา
ค่ะงั้น
เดี๋ยวเริ่มเลย
เริ่มเลยไหมคะ
นะครับ
งั้นเราอยู่กันคนละฝั่งแล้วกันนะพี่โบนะจ้ะ ทุกท่านค่ะเพื่อไม่ให้พวกเราเหงาจนเกินไป เขาทำอะไรเราทำตามโอเคนะจ๊ะ อ่ะโอเค เริ่มท่าแรกยังไงคะถ้าทำท่าเนี้ยมันไม่ล้มใช่ไหมมันจะทำให้ขาแข็งแกร่งข้อเท้าแข็งแกร่งใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ มันจะทำให้กล้ามเนื้อ ของร่างกายส่วนของเราแข็งแรงมากขึ้นครับ
ค่ะ โอเคงั้นทำท่าอะไรบ้างคะ
ก็จะมีท่าแรกครับท่ายกยืนขาข้างเดียวนะครับแล้วก็ สำหรับผู้สูงอายุให้ใช้เก้าอี้จับได้นะครับลองทำได้นะครับผม
ลองดูนะคะไหนๆวันนี้มีโอกาสได้มาทดลองทำแล้วนะคะเวลาเรากลับไปอยู่ที่บ้านเราจะได้นึกถึงว่าอ๋อเขาบอกเรามาอย่างนี้เราได้ทดลองทำตามเราจะได้จำแล้วก็ทำได้ด้วยนะคะ
ขอเก้าอี้ได้ไหมครับ ขอเก้าอี้ได้ไหมครับ ใช่จะได้ทำได้
ขอเก้าอี้ตัวหนึ่งได้ไหมคะ โอเคจะได้ทำได้ถ้าทุกคนนะคะยืนอยู่ข้างๆเก้าอี้ก็คือสามารถทำตามได้เลยนะจ๊ะ ค่ะ เริ่มจากยืนขาเดียว เมื่อก่อนเนาะเราบอกว่าโดนทำโทษให้ยืนกระต่ายขาเดียวเราจะรู้สึกว่าอุ้ยผิดจังเลยแต่ตอนนี้เขาบอกว่าให้ยืนขาเดียวจะได้แข็งแรงมากขึ้นนะคะ ไหนใครเคยยืนขาเดียวตอนเด็กบ้าง อ๋อ รู้เลยนะโดนทำโทษแน่ๆ
โดนทำโทษบ่อย
<laughs> โอเคเริ่มได้เลยจ้ะ
อ๋อครับ โอเคครับเดี๋ยวท่าแรกจะเป็นท่ายืนขาเดียวนะครับ ให้เรายืนหลังเก้าอี้ที่มีพนักพิงนะครับ
ยืนหลังเก้าอี้นะคะ
ระยะห่างประมาณ1ช่วงแขนครับผม แล้วก็ให้ถ่ายน้ำหนักมาที่ขาซ้ายครับค่อยๆยกขาขวาขึ้น แล้วค้างไว้ ลำตัวตรงนะครับมองไปข้างหน้าค้างไว้10วิครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับค่อยๆวางลง แล้วก็สลับขาอีกข้างหนึ่งขึ้นครับ โอเคค้างไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับอันนี้ท่าแรก คือ1เซตครับเดี๋ยวเราไปท่าที่2เลยครับ ท่าที่2จะเป็นชื่อท่าว่าท่าโยกเรือจะคล้ายๆกับท่าแรกครับแต่ว่าจะเตะขาไปด้านหลัง ระยะห่างเท่าเดิมครับ กางขาประมาณระยะสะโพกของเราถ่ายน้ำหนักมาที่เท้าซ้ายเตะขาไปด้านหลังครับ ลำตัวตรงมองไปข้างหน้าครับค้างไว้10 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับเอาขาลงสลับข้างครับ ยกขาซ้ายขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ต่อไปท่าที่3ครับเรียกว่าท่าเตะขาไปด้านหลัง set up ที่เดิมนะครับระยะเท่าเดิมเริ่มจากเท้าขวาก่อนครับเตะเท้าไปด้านหลังแบบนี้ โอเคช้าๆแล้วก็กลับมานับ1 2พี่แป้งขยับด้วยครับผม <laughs> ใช่3ขาตึงครับขาตึงไม่งอ ใช่
ใส่ส้นสูงอ่ะ
โอเค4 5 6 7 8 9 10 โอเค
ตอนนี้ขาสั่นแล้วนะจ๊ะ
สลับข้างครับ
ได้กล้ามเนื้ออยู่นะคะ
โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ทำดีมากครับ
ยากเหมือนกันนะถ้าไม่จับเก้าอี้นะคะ
มันจะยากขึ้นเรื่อยๆครับต่อไปท่าที่4ครับท่าเตะขาไปด้านข้าง
ค่ะ
เรายืดเดี๋ยวข้างล่างยืนเหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมทำให้ดู สมมติอันนี้เป็นเก้าอี้ครับเราเตะขาไปด้านข้างครับแบบนี้
ขาตึงใช่ไหมคะ
ขาตึงเลยครับ
คุณเข็มชาติ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับสลับข้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค
โอเค
น่าจะเร
เมื่อยก้นิ่ค่ะ
มเมื่อยกันแล้ว <laughs> โอเคครับท่าสุดท้าย เป็นชื่อท่าว่าท่าเขย่งปลายเท้าครับ ยืน set up ระยะเดิมครับปลายเท้าเหยียดขึ้นครับยกส้นเท้ายกขึ้นเท่าที่ทำไหวนะครับ ยกขึ้นนับ1ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครบทุกท่าแล้วครับ
ขอสอบถามคุณเข็มชาติเพิ่มอันนี้คือประโยชน์ของมันคือมันจะทำให้เราเนี่ยไม่หกล้ม
ประโยชน์ของทั้ง5ท่านี้ก็คือมันจะไปเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการเดินครับ
การเดินใช่ไหมคะ
ใช่
จะทำให้เราแล้วเราควรจะทำมันถี่บ่อยแค่ไหนเพื่อฝึกตัวเอง
อย่างเมื่อกี้ทั้งหมดเลยครับคือ1เซตของแต่ละท่า วันหนึ่งควรทำท่าละ3เซตครับ
วันหนึ่ง3เซตนะคะเพื่อฝึกท่าการเดินของเราให้แข็งแรงทุกอย่างที่เป็นกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการเดินของเรานะคะ5ท่าที่เมื่อสักครู่ทำไปวันละ
3รอบ
3 รอบ
3 รอบไม่นานใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะจะทำให้เราแข็งแรงขึ้นนะคะ
ถ้าฝึก5ท่านี้ก็จะทำให้ป้องกันการหกล้มได้โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุนะคะแต่ว่าเบื้องต้นคือต้องมีเก้าอี้อยู่ด้วยเนาะแต่ถ้าสมมติเราอยากจะรู้ว่า เรามีความเสี่ยงในการหกล้มหรือเปล่าวันนี้มีประชาสัมพันธ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยว
มีอีกคนนึงนะงั้นขอเชิญคุณโดนัทใช่ไหมคะโอเคคุณโดนัทประชาสัมพันธ์นิดเดียวค่ะว่ามีอะไรที่จะสามารถทำให้พี่ๆแม่ๆในที่นี้นะคะสามารถเช็คตัวเองได้ก่อนว่ามีความเสี่ยงในการหกล้มหรือเปล่าเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มีใครเคยไปวัดเท้าตรงบูธข้างหน้ากับหนูแล้วบ้างเอ่ย ขอโชว์มือหน่อย
มียกมือมียกมือหลายคน
โอเค ต้องแนะนำตัวก่อนนะคะ โดนัทชื่อวัชรินทร์จงพินิจนะคะ เป็นนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ดูแลเรื่องการตลาดของบริษัทสุรเทค ซึ่งบริษัทสุรเทคเป็นบริษัทสตาร์ทอัพเครื่องมือแพทย์ของไทยนะคะ ต้องบอกว่าเครื่องสแกนเท้าแล้วก็แผ่นพื้นรองเท้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ คุณพ่อคุณแม่ได้ไปวัดเมื่อสักครู่หรือว่าไปวัดมาเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ เป็นฝีมือจากลูกหลานของคนไทยเองนะคะ เป็นเครื่องมือแพทย์ ก็ยังไงก็จะขอเชิญชวนนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ไปลองตรวจเท้าของตัวเองดูเนาะว่าเท้าของเราเนี่ยมีความผิดปกติยังไงบ้าง บางคนอาจจะเป็นเท้าสูง บางคนอาจจะเป็นเท้าแบนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีใครที่เป็นรองช้ำไหมคะ ปวดส้นเท้ามีไหมเอ่ย
ยกมือหน่อยนะคะอ๋อพอมี
โอ้มีเยอะเลย
มีด้วย
ใช่
เรียนเชิญทุกคนไปหาโดนัทได้ที่บูธนะคะ เดี๋ยวโดนัทจะ consult ให้ แล้วก็บริการตรวจวัดฟรีด้วยค่ะ
ค่ะอยู่ตรงหน้าห้องแกนไดมอนด์บูธที่ 2เลยนะคะของนวัตกรรมนะคะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ยังไงฝากสนับสนุนนวัตกรรมของคนไทยด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะคุณโดนัท
ค่ะขอบคุณ
มากๆ
ค่ะ
ค่
เลยค่ะ
ขอบคุณคุณ
ะ
คุณโดนัทขอบคุณคุณเข็มชาติด้วย
เข็มชาติด้วยนะคะ
ครับ
นะคะได้ประโยชน์มากๆเลยพี่โบนอกจากตะกี้นี้ยังสนุกสนานแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้เราได้ท่ากลับบ้านไปแล้วนะคะแล้วก็ลองไปฝึกดูจะช่วยป้องกันความเสี่ยงในการหกล้มได้ตอนนี้ค่ะเรื่องของการออกกำลังกายมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่จริงๆอยากจะชวนทุกคนมาเข้าร่วมค่ะก็คือการ Plank Challenge นะคะเพราะว่าเราบอกไว้ว่าคนพิการที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเราค่ะพี่โบเมื่อออกกำลังกายไปสักพักนึงแล้วนะคะเขาจะสามารถมีความแข็งแกร่งตอนนี้แข็งแกร่งมากพอที่จะมาท้าชิงทุกท่านในที่นี้นะคะเราขอเรียนเชิญเลยแล้วกันนะคะพี่โบขา
โอ้โห เราเชิญใครมาก่อน
มี คนพิการ6คนเขาบอกว่าผมแข็งแกร่งพอที่จะเชิญอยากขอท้าชิงพี่ๆขึ้นมา plank challenge ข้างบนใครอยากจะ plank challenge เนี่ยยกมือหน่อย อ้าวมีผู้ท้าชิงแล้ว
อุ้ยมีแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราเชิญพี่คนพิการขึ้นบนเวทีก่อนนะจะได้เห็นหน้าผู้ท้าแล้วเราค่อยเชิญผู้ท้าชิง
ได้เลยค่ะ ตอนนี้พี่คนพิการที่จะขึ้นมาบนเวทีนะคะก็จะมีพี่วีพี่หลิวตะกี้ขึ้นมาแล้วนะคะพี่สามพี่โจ
ดีไหมคะ อ่ะ
แล้วก็พี่บอยนะคะ
พี่บอยด้วยนะคะพี่บอย
จะขอท้ามา plank 90 วินาทีถ้า 90 วินาทีผ่านได้รับรางวัลไปเลยขอเรียนเชิญเลยนะคะขอผู้ท้าชิงทั้งหมด6 ท่าน
มาค่ะ มาลองดูค่ะถ้าคุณแน่อย่าแพ้พี่ๆคนพิการของเรานะคะ
และ ทีมงานเราพาขึ้นเวทีได้เลยนะคะ
ผู้หญิงสาวๆอ่ะมาเลยอย่ายอมแพ้เราอย่าปล่อยให้ผู้ชายขึ้นมาอุ้ยมาแล้วมาแล้วเด็กๆเด็กๆขึ้นมา
มากันเต็มเลยทีนี้อ่ะโอเค แล้วก็เดี๋ยวมีอีกคนนึงก็คือพี่บิ๊กจะขอมาทำท่าเหมือนแม่หน่องตะกี้เนาะ กระดิกหู <laughs> เดี๋ยวพี่บิ๊กจะมาทำ
ทาคันหูคันหูทาหู
ได้ ค่ะ โอเคขึ้นเลยนะคะ
พี่เชิญ มาท้าแข่งกันนะคะอ๋อแก๊งน้องเสือมาแล้วนะคะ
เชิญเลยนะคะคุณพี่ เชิญเลยนะคะเชิญเลยนะคะมีอีกไหมคะ
เชิญเลยค่ะพี่อะไรคะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยนะคะ
มาเลยค่ะ ถ้าเพราะว่าเรามีรางวัลให้ด้วยนะถ้าเกินสัก90วินาทีได้เนี่ยเราได้รางวัลนะคะ
นอกเวทีนอกห้องก็เชิญได้นะคะแพงค่ะ
ค่ะเราท้าแข่งชิงแชมป์นะคะว่าใครจะแคลงได้ดีกว่ายาวนานกว่ากัน
มาแล้ว ไม่มีต่อเลยนะคะผู้สูงอายุบอกว่ามีต่อให้ผู้สูงอายุไหมคะงานนี้ไม่มีต่อนะคะแข่งกับคนพิการของเราให้ได้
เอาน้องอะ มีไหมผู้สูงอายุขึ้นมาท้าชิงเดี๋ยวเราไม่ต้องต่อหรอกผู้สูงอายุเราแข็งแรงเอาจริงอะ
โอเค
ไหนนะคะมาเลยอุ้ยมีมาตบมือให้สัก
นี
ให้คุณอาหน่อยค่ะมาเลยค่ะมา
่
ของรางวัลเตรียมไว้เยอะมาก
แชร์เสื่อกันได้เนาะแชร์เสื่อกันพอได้อยู่นะจ๊ะ
ของรางวัลเราเตรียมไว้เยอะมากนะคะ
โอ้สุดยอด ห้องตอนแรกที่จัดรูปแบบของห้องนี้ไม่คิดว่าจะเหนื่อยขนาดนี้
โอ้จริงอ่ะพี่เชิญทางนี้เลยใช่ไหมคะสวัสดีค่ะอ่ะ
แต่ทุกคนยังมีแรงอยู่นะคะโอเค ทุกท่านพร้อมไม่พร้อม
มีเสื่ออีกไหม ไม่งั้นต้องแบ่งกัน
มี 12 ผืนนะคะอาจจะต้องแบ่งกันนะคะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวอย่างนี้ ต้องอย่างนี้มา เดี๋ยวต้องจับนิดนึงเลื่อนมาข้างหน้าหน่อยค่ะเลื่อนมาข้างหน้าเราจะแพลงแบบไม่ได้หันข้างเนาะอ่ะมายืนตรงนี้หนึ่งอันค่ะเราใช้เสื่อผืนเดียวกันสองคนใช้รองข้อศอกมาขึ้นมาเลยค่ะมา
ทุกคนพร้อมไหมคะ
พี่ยืนตรงนี้หันหน้าไป
ได้เลยขึ้นมาเลยค่ะ
อ่ะ
มีผู้ท้าชิงสาวๆด้วยนะคะพี่โบฝั่งนี้สาวๆขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ
มา คุณแม่เชิญค่ะคุณแม่เชิญค่ะเดี๋ยวเราแพลงหันหน้าไปทางนี้ก็ได้นะคะใช้เสื่อผืนเดียวกันรองข้อศอกแล้วปลายเท้าเราอยู่นอกเสื่อ
นี่ เดี๋ยวพาพี่หลิวขึ้นด้วยนะคะพี่หลิวก็จะแพ้งเหมือนกันใช่ไหมพี่หลิว
ได้ค่ะ
แพงด้วยใช่ป่ะ แพงลงไปแพงด้วยใช่ไหม
ค่ะ ด้านแถวหน้าเดี๋ยวเราจะเป็นการแพลงหันหน้าไปหาผู้ชมเพราะว่าเสือเราเต็มนะคะขึ้นมา2คน
โอเค
ค่ะหนึ่ง
ทุกคนค่ะไหนคนพิการที่จะเป็นผู้ท้าชิงยกมือนิดนึงทีมเราคนทีมคนเคลื่อนสุขอยู่ไหนยกมือหน่อยจ้า
ไหนคนเคลื่อนสุขยกมือค่ะคนเคลื่อนสุข
พี่วีพี่สามยกมือพี่บอยยกมือ
คนเคลื่อนสุขยกมือพี่บิ๊กขึ้นมาแล้ว
90 วินาทีนะคะต่อจากนี้ลองมาดูกันว่าผู้ท้าชิงกับคนพิการใครจะชนะพร้อมไหมคะ
ขอดูมือผู้ท้าชิงก่อนด้วยไหนมีผู้ท้าชิงท่านใดบ้างคุณแม่เป็นผู้ท้าชิงคุณสัมภาษณ์ชื่อคุณแม่ก่อน
ผู้ท้าชิงน้องเสือยกมือ
ชื่อดาค่ะ
คุณแม่ดา คุณแม่ดามีพี่ผู้ท้าชิงคนไหนอีกท่านหนึ่ง
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ด้วยค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออิ๋ว
ตู่ครับ
พี่ตู่อุ้ยเอาจริงมีแต่ผู้สูงวัยนะเดี๋ยวเรามาดูพี่เขาอาจจะแพงได้9นาทีไม่ใช่90วิ
ทางนี้นะคะมีพี่อิ๋วนะคะมาจากเชียงรายด้วยนะคะโอเคงั้นทุกท่านพร้อมนะคะ90 วินาทีนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราแพลง
เริ่มนะคะ1ทุกคนเอาตัวลงไปก่อนเอาตัวลงไปก่อน
แพลงหันหน้าไป
เอาตัวลงไปแพงก่อนนะเอาตั้งท่าก่อนนะ
ตั้งแขนเลย
จะนับแล้วนะ
พี่เสือ
1 โอเค
พี่เสือ พี่เสือพี่เสือขยับซ้ายนิดนึง
ลงได้
พี่เสือขยับซ้ายเดี๋ยวคุณอามาใช้ตรงนี้ด้วยได้ค่ะ
ลงได้ใช่ไหมคะโอเค
ใช้พื้นที่เดียวกันเสือขยับอีกนิดนึงลูกให้คุณอาอยู่ด้วย
โอเค
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะคุกเข่าก่อนเดี๋ยว
คุกเข่าก่อนอย่าเพิ่งนับ
เพื่อนกินแรงคือเดี๋ยวกินแรงเพื่อน เดี๋ยวกินแรงเพื่อนนะอย่าเพิ่งนะพอเรานับเดี๋ยวพี่แป้งค่อยนับเวลาถอยหลังนะ พี่โบเล่นด้วยพี่โบเล่นด้วย
โอเคพร้อมนะคะ พร้อมตั้งนานแล้ว1 2 3เริ่มจับเวลาค่ะ90ให้แป้งนับด้วยไหม
แป้งนับถอยหลังได้เลย
ต้องนับไหม
ขอเพลงหน่อยขอเพลง
ผ่านไปแล้วตอนนี้10 วินาทีนะคะ ยังไม่มีใครแพ้ใช่ไหมคะ ยังไม่มีใครยอมแพ้เนาะ หน้าจุ่มพื้นไปแล้วนะคะ1 คน แก๊งพี่คนพิการยังแข็งแกร่งอยู่นะคะตอนนี้พิธีกรของเราก็ไม่ยอมแพ้เลยนะคะ ก้นสั่นไปหมดแล้ว 90 วิผ่านไปแล้วนะคะ เหลือ52 48 47 46ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ มีใครแพ้ไหมเอาไปแล้วไปแล้ว1 คน
ยกขาโชว์ด้วย
ไปแล้ว มียกขาด้วยขิงปะล่ะ พี่โจยกขาข้างเดียวอีกต่างหาก พี่สามยังไหวไหมจ๊ะ ยังไหวนะจ๊ะเหลืออีก20 วินาที ถ้าใครแพ้งไม่ได้ทำตามพี่บิ๊กก็ได้ โอ้โหไม่ยอมแพ้เลยยกขาทั้งคู่เลย เหลืออีก10 วินาทีเท่านั้นค่ะ8 7 6 5 4 3 2 1 0โอ้ยไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆนะคะต่อไหมจ๊ะ อีกสัก1 นาทีไหม
เหงื่อไหลลงหยดลงพื้นละ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคนพิการและผู้ท้าชิงทุกคนเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ปรบมือให้ตัวเองนะคะแล้วก็ปรบมือให้ทุกพี่ๆทุกคนนะคะ
ขอบคุณเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างขอเสียง
เดี๋ยวพี่ๆผู้ท้าชิงอยู่ก่อนนะคะอย่าเพิ่งแป้งเรามอบรางวัลเลยนะคะดีไหม
เดี๋ยวมอบรางวัลไม่งั้นข้างล่างเลยก็ได้
ได้เลยค่ะ
พลาดนิดนึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกเมื่อกี้
เหมือนหน้ามืดเลยค่ะ
หน้ามืด
โอเคขอบคุณมากนะคะ
แม่ดา ต้องบอกความรู้สึกนิดนึงค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างชิวๆหรือว่ายังไงอวดหน่อย
ชิลมากค่ะทำที่บ้านทุกวัน
นี่ชิลมาก
ทำได้นานสุดกี่นาทีเคยวัดไหม
อืม ฮะ
จบเพลงเลยร้องเพลงจบ3 นาที
5 นาทีก็ได้
5 นาที
โอเคสุดยอด
เดี๋ยวรอบหน้าเราท้าชิงกัน5 นาทีเลย
พ่อเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปกติดีครับ
นี
ปก่ติดีมากเราชอบมาก
แสดงว่า ห้องนี้นี่คัดมาแล้วว่ามีแต่คนสุขภาพดีทั้งนั้นเลยใช่ไหมจ๊ะ
ที่บอกว่าทำปกติทำทุกวันออกกำลังกายอะไรบ้างคะ
ก็โยคะค่ะก็เต้นรำแอโรบิก
โยคะแอโรบิกค่ะทางนู้นคุณพ่อออกกำลังกายอะไรบ้าง
Weight training กับวิ่งครับ
โอ
โอเคเจอตัวจริงนะเจอตัวจริงขอบคุณมากๆ
้ ตัวจริงเรื่อง weight training และโยคะขอบพระคุณทุกคนมากเลยนะคะปรบมือให้ตัวเองดังๆปรบมือให้พี่ๆคนเคลื่อนสุขเราด้วยนะคะพี่ๆคนเคลื่อนสุขถามหน่อยกี่นาทีนานสุด
เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะตบมือตัวเองนะคะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้เก็บเสือได้เลยนะคะเดี๋ยวเราเปลี่ยน
5 นาทีนี้ขออู้กระเมืองนะครับ5 นาทีนี้อาบมาบเลยนะครับเนาะ
นี่
5 นาทียังถือว่าชิล
จริงๆพี่คนข้างๆพี่โบค่ะพี่วีนั่นคือ กระโดดเชือกเป็นนาทีนะคะหลายร้อยทีได้เลยนะคะ
กี่ร้อยทีคะพี่วี
200 บวก
200 บวกต่อเซตบ้าบอไปแล้วค่ะยินดีด้วยค่ะพี่วีคุณเก่งมากคุณได้ไปต่อ
200กว่าที โอเค ได้ค่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ปรบมือให้พี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณพี่ๆคนเคลื่อนสุขทุกคนค่ะ
สำหรับผู้ท้าชิงเดี๋ยวรอรับของรางวัลข้างล่างเวทีได้เลยนะคะ
เรารับได้ค่ะเครื่องปั่น